สวัสดีครับ ผมดิวนะครับ วันนี้ผมมาถ่ายโฆษณาตัวใหม่ของ CathyDoll เป็น 2 ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ นั่นก็คือ CathyDoll Bright Up Sleeping Mask และ CathyDoll Bright Up Day Cream SPF 15 นะครับ สนุกมากๆ สำหรับตัวแรกนะครับ Bright Up หน้าใสมาร์คกู้ผิวโทรมแบบเร่งด่วนจาก CathyDoll นะครับสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับ สามารถฟื้นฟูผิวแบบฉับไวได้นะครับ เพราะว่ามีวิตามิน B3 ถึง 10% เลยนะครับ เพียงมาร์คทิ้งไว้ไม่ต้องล้างออกนะครับ ช่วยให้ผิวคล้ำโทรมจากแดดนะครับ แลดูกระจ่างใสขึ้นนะครับ พร้อมลดเลือนจุดด่างดำให้สีผิวสม่ำเสมอด้วยนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ Bright Up Day Cream SPF 15 สูตรผิวกระจ่างใสกว่าเดิม เหมาะมาก ๆ เลยนะครับสำหรับคนที่ทำงานกลางแจ้งแบบผมนะครับ มีสาร X50 Pure White นะครับทำให้ผิวดูกระจ่างใสและมีออร่ากว่าเดิม แล้วก็มีสาร SPF 15 ที่ช่วยปกป้องผิวเราจากแสงแดดด้วยนะครับ ซึ่งทั้งสองแบบมีแบบขนาดใหญ่เอาไปใช้กันแบบฟิน ๆ ได้เลยนะครับ พอผมทาไปไง พอทาปุ๊บมันใสขึ้นเลยอะครับ อยากจะแนะนำแบบซองมี 2 หัวนะครับ นั่นก็คือ Bright Up Sleeping Mask นะครับ แล้วก็ Bright Up Day Cream SPF 15 นะครับพกพาสะดวกใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะครับ ไปเที่ยวเราก็ไม่ลืมที่จะ boost ผิวใสอย่างแน่นอนครับ ฝากผลงานโฆษณาตัวใหม่ของ CathyDoll นะครับ ทั้ง CathyDoll Bright Up Sleeping Mask และ CathyDoll Bright Up Day Cream SPF 15 นะครับ แล้วเรามา Bright Up ไปด้วยกันนะครับ
ผิวดูใส Bright Up คูณ2
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ